นี่น้ำทะเล
อ่า
นี่น้ำฝน
อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งครับที่เป็นน้ำฝน ที่เราจะทำน้ำใต้ดินนะฮะที่เป็นธนาคารน้ำใต้ดิน ตอนนี้ครบรอบปอเนาะแล้วครับตอนนี้ครับ ก็มีน้ำฝน รู้สึกว่าต้องบรรลุผลที่เรากำหนดไว้ฮะ
คิดว่ามีประมาณเท่าไหร่นะปริมาณ
ปริมาณโอ้โหเยอะมากเลยครับตอนนี้นี่น้ำฝนเยอะมากครับ
อืม
ที่เราเก็บไว้ตอนนี้ คิดว่าน่าจะใช้ประโยชน์ได้ในอนาคตครับ
เราให้มันซึมลงดินใช่ไหม
ครับรอคือต้องเนี่ยซึมลงดินเมื่อไหร่เราก็จะได้มีน้ำใช้ในอนาคตได้ครับ
ขอบคุณอาจารย์โกวิทด้วย
ครับผมก็ ในนามของปอเนาะเกาะแลหนังยาลาบารูก็ขอขอบคุณอาจารย์ด้วยครับ ที่ถ่ายทอดความรู้ แล้วก็ ประสบการณ์ใหม่ๆให้กับเราซึ่งคิดว่าเนี่ยไม่เป็นประโยชน์ให้กับ ที่นี่แล้วก็ที่อื่นๆอีกในอนาคตครับขอบคุณครับ